นนัีเพือ่อนชาโต๊ะแจ๊คแคมค่ะตอนนี้อยู่กับประตูในงานของสถาปันที56นะคะวันนี้มาทําเป็น MC ให้กับบูธวีวค่ะแล้วก็ตัวน,นี้เป็นของเล่นใหม่ที่เพิ่งได้มาจากน้องสาวน้องสาวให้มาเป็นผลิตภัณฑ์จากซีเบลค่ะก็น้องสาวให้มาเพราะว่าสิวมันขึ้นน้องก็เลยบอกว่าให้เอามาลองเล่นดูเพราะว่าตั้งแต่รับง,งานหลังสงการมาเนี่ยสิวมันขึ้นก็เลยลองเล่นตัวนี้ดูลองทอหน้าไปได้สองครั้ง ิวหายนะสิวมันลดลงไปเยอะเลยแล้วก็ตัวเนี้ยมันช่วยเรื่องผิวรอยผิวรอยด้วยนิดนึงเพราะว่าเป็นคนนอนดึกปกตินอนดึกอยู่แล้วว่าเพราะว่าปจะอาบน้ําสระผมเสร็จเนี่ยเป่าผมเมื่อเสร็จมันดึกมากแล้วก็เลยพอกตัวเนี้ยก่อ,อนนอนตัวนี้ดีตรงที่ว่าไม่ต้องล้างก็คือพอกนอนไปเลยตื่นเช้ามาค่อยล้างหน้าออกอ่นะแล้วก็ง่ายๆเลยเพราะว่าตัวนี้อ่ะอีกอย่างนึงตัวนี้มันช่วยเรื่องผิวรอยแล้วก็พวกเม็ดสีผิว น,นี้ก็จะมีสารสกัดจากอัลฟาอบูตินนะแล้วก็จะช่วยตรงพวกแบบแดดเมืองไทยแดดแรงแล้วก็ทําให้มันมีพวกฝ้าพวกกระขึ้นบนหน้าเราเราเป็นคนผิวขาวเนี้ยพอโดนนี้ได้หน่อยปุ๊บกระมันก็ขึ้นตรงนี้จะช่วยลดทําให้ฝ้าแล้วกระมันก็จางลงหายไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกเรานอนดึกเนี้ยพวกอ่าร่องแก้มพวกแบบเอออะไรอะ่ะจะมีพวกรอยริ้วรอยจะมีจีนกา กนก็ไม่โอเคเรามาร์กตัวนี้ทิ้งเอาไว้มันช่วยทําให้แบบริ้วรอยอ่ะมันหายไปจากหน้าเราขึ้นแล้วก็เรื่องสิวว่ะไม่ต้องห่วงเลยมันก็จะไม่มากังวลใจเพื่อนๆอ,อีกแล้วค่ะลองตัวนี้ดูได้นะซีเมลหาได้ง่ายๆเลยะคะ่ะเออนี่ลองถืงอหลจะเททให้ดูาม้าจะเป็นครีมหยุบๆอย่างเงี้ยนี่ดูครีมนุ่มๆเ็น,น,นเาม้าใช้ไม่ต้องกลัวเปืองเลย มาไปขึ้นหน้าบานี่กินหอมด้วยเหมือนพวกคิมทั่วไปแหละลองใช้ดูนะเ,นเพื่อนๆหาเราไมได้งนะ่ายเลยดีเบลค่ะ